วันนี้ถึงวันย้ายบ้านของเห่าฟ้าแล้วครับ ก่อนจะมาเป็นเห่าฟ้าในวันนี้โอ๊ตขอย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสอง วันที่แล้วครับ คุณก้องและคุณอุ้มนัดเข้ามาดู baby ที่บ้านเราครับ เราก็เลยเสิร์ฟสี lilac ไปเลยหนึ่งตะกร้า และไอ้เจ้าตาแป๋วหัวกลมสี lilac ตัวนี้แหละครับ ดวงพลิกชะตาเปลี่ยนได้ชื่อวันนั้นเลยก็คือเห่าฟ้านั่นเองครับทุกคน จนมาถึงวันนี้เห่าฟ้าครบ สอง เดือนเรียบร้อยทำวัคซีนเข็มแรกแล้วด้วย จากเด็กขี้เซาในวันนั้นจนมาสู่ความดื้อซนในวันนี้ เห่าฟ้าพร้อมจะได้ป่วนบ้านพ่อก้องและแม่อุ้มแล้วครับ แล้วที่สำคัญยิ่งโตยิ่งหล่อครับทุกคน หัวกลมดิกเลยแก้มส้มก็เริ่มชัดแล้ว หูก็ตั้งเองแบบไม่ต้องดามเลย บอกเลยว่าตัวนี้ rare item เลยครับไม่ใช่พิเศษธรรมดาพิเศษใส่ไข่เลย จะบอกว่าวันนี้นอกจากคุณก้องและคุณอุ้มมารับเห่าฟ้าแล้ว ยังขอแอบส่อง baby ที่เพิ่งคลอดเพิ่มด้วย มีหรือเราจะกล้าปฏิเสธก็ยกมาให้ทั้งตะกร้าเลยสิครับ เอ๊ะหรือว่าเห่าฟ้าจะมีน้องเพิ่มเร็วๆนี้นะอ่ะเอาไว้เดี๋ยวว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่า พวกเรา Nutkungchi ทั้งสามคนโอ๊ตพี่นัทแล้วก็น้องต้นขอให้เจ้าเห่าฟ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของทุกคนที่ได้เจอหนูเลย หวังว่าหนูจะไปสร้างความสุขให้กับบ้านใหม่เยอะๆเลยนะก็ยินดีกับคุณก้องและคุณอุ้มด้วยนะครับที่ได้เจ้าความสุขก้อนพิเศษก้อนนี้ไป
แล้ว
confirm เลยครับว่าคุณอุ้มและคุณก้องจะไม่ผิดหวังแน่นอนยินดีกับทั้งสองท่านมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดูบ้านเราและเด็กๆบ้านเราครับ
แล้วก็แอบหวังเล็กๆว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งเร็วๆนี้ครับบ๊ายบาย